Tense ปัจจุบันเบื้องต้นอันที่หนึ่งกริยา present tense มีสองแบบ เช่นพูดว่า I wait, she thinks เรียกว่า simple present หรือ present simple ถ้าพูดว่า I am waiting หรือ she is thinking เรียกว่า present progressive หรือที่ครูไทยนิยมเรียก present continuous จำไว้ว่ากริยาทุกตัวไม่จำเป็นต้องมีรูป progressive เสมอไป ความจริงที่ไม่ต้องบอกเวลาใช้ present tense เมื่อเราพูดถึงสถานการณ์ที่เป็นกฎทางธรรมชาติ ต้องใช้ present simple present เช่น Water freezes at zero degrees Celsius. I go to London about three times a week. My parents live near Denver. อันที่สาม present simple present ใช้กับความจริงที่เกิดอยู่เฉพาะ ตอนนี้ให้ใช้อขออภัยครับ ถ้าถ้าความจริงที่เกิด เฉพาะตอนนี้ให้ใช้ present progressive เช่น What are you doing? I'm reading. ทำอะไรอยู่ อ่านหนังสือ I'm I'm going to to a lot of party this day. ไปไปเที่ยวปาร์ตี้เยอะมาก เหตุการณ์ที่เกิดตามลำดับก็ให้ใช้ simple present เมื่อพูดถึงเหตุการณ์และการกระทำที่เกิดตามลำดับ ใช้สั่งให้ทำหรือภาคกีฬาแม้เหตุการณ์จะจบลงไปแล้ว หรือกำลังเกิดขึ้นก็ตามให้ใช้ simple present เช่น Watch carefully. First I take a bowl and break two eggs into its neck. จุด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 บาบาบา Taylor shoot and it's go. Shoot ใช้ tense ธรรมดา ใน subordinate clause ฝรั่งชอบใช้ present tense เพื่อบอกเหตุการณ์ที่จะตามมาในอนาคต เช่น I will go whenever you go ถูกแล้วก็ go กับ go. Come and see us next week if you are passing to London. ระวังฝรั่งใช้ present tense ไม่ใช้ present tense เพื่อจะบอกระยะเวลาที่เกิดเหตุการณ์และสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างไร เช่น I have known her since nineteen sixty ก็คือ อันนี้ใช้ perfect tense ไม่ได้ใช้ present tense ไม่ก็เป็น I have known her since nineteen sixty. I have been learning English for three years. ไม่ใช่ I am learning English for three years.
การ tense ปัจจุบันการใช้กริยาช่วย do does ถ้าเป็นบอกเล่า I do คำถามเป็น do I work I do not work you work do you work you do not work it work does it work Do it does not work we work do we work we do not work they work do they work do they not work และมีการเติม s ให้กับกริยาเมื่อเป็นบุคคลที่สามเอกพจน์ เติม s เช่น work ก็เป็น works sit ก็เป็น sit stay ก็เป็น stay cry ถ้าเป็นกริยาลงท้ายด้วย y แล้วก่อน y เป็นพยัญชนะก็ให้เติม i แล้วก็เติม es cry ก็เป็น cries hurry reply กริยาที่ลงท้ายด้วย s c c h s หรือ x ให้เติม es เช่น miss misses bus bus wash wash push push fix fixes ยกเว้น have เป็น had go เป็น goes do เป็น does เป็นต้น คือการออกเสียงกริยาเติม s มันก็จะมีกฎของมัน มีมีวิธีออกเสียงของมันนั่นเอง